สำหรับท่านที่มีปัญหาในการใช้ตัว microbit นะครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ มีปัญหาในการกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วแทนที่มันจะส่งไฟล์มาที่ตัว microbit เลยนะครับ มันจะถูกดาวน์โหลดมาที่คอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าก็ใช้งานได้นะครับ ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการที่จะส่ง ตัวไฟล์เนี่ย เข้าไปที่ตัว microbit อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่งไปที่ตัว microbit นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวดาวน์โหลดเองนะครับ มันสามารถที่จะกดดาวน์โหลดหนึ่งครั้ง แล้วสามารถที่จะส่งไปที่ตัว microbit ได้เลยทันทีนะครับ ก็ให้ท่านทำตามนี้นะครับ กด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ connect device แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แสดงว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเรากับตัว microbit นะครับ ไม่เจอกันนะครับ ก็คือไม่เจอ device นะครับ กด cancel ไปนะครับ เขาก็จะแนะนำมาก็คือให้เช็คสายนะครับ กับทำการเช็คเฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ เก้า นะครับ นี่เราปิดไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คตัวเฟิร์มแวร์ของตัว microbit ตัวที่เราใช้งานอยู่นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ ก็เข้ามาที่ ตัว ตัวไดร์ของเรานะครับ เมื่อเราเสียบตัว microbit เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นไดร์ขึ้นมาหนึ่งไดร์นะครับ เป็นชื่อ microbit นะครับ ของผมเป็นไดร์ F นะครับ แต่ละไดร์ก็แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นชื่อไฟล์เป็นสองไฟล์นะครับ มาเลือก ไฟล์แรกนะครับ detail แล้วก็ open with ด้วย notepad นะครับ โอเค เรามาดูเวอร์ชันนะครับ ตัว microbit ตัวนี้นะครับของผมเป็นเวอร์ชันนี่นะครับ Interface เวอร์ชัน ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวที่จะต้องทำการอัปเกรดนะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ สาม นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดกันนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ วิธีการทำการอัปเกรดนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ ของตัว microbit นะครับ microbit dot org เลือกเมนู Get Start User Guide ครับ แล้วก็มาที่ Firmware นะครับ ทีนี้ก็จะมี วิธีการคำแนะนำนะครับ Firmware นะครับ ก็จะมีการเข้าโหมด Maintain นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวไฟล์นะครับ ตัวไฟล์โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าโหมด Maintain นะครับ วิธีการเข้าโหมด Maintain นะครับ ก็คือโดยการกดปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วก็ถอดถอดปลั๊กก่อนนะครับ กดปุ่มค้างไว้แล้วก็เสียบนะครับ โอเคนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ ข้างๆกันนะครับ แล้วก็เสียบ กลับคืนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยนะครับ เรามาดูนะครับ จากตัว device นะครับ จากตัว drive นะครับ ตอนแรกที่เราเสียบปกตินะครับ ถ้าเราไม่กดสู่โหมด maintain มันจะเป็นตัว microbit นะครับ อันนี้ เมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นโหมด maintenance นะครับ แล้วเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกลับมาที่ตัวเว็บ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเข้าสู่โหมดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับ มันก็จะมี microbit สองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนะครับ วิธีการดูเวอร์ชันนะครับ ก็ดูข้างล่างนะครับ ดูข้างล่างมุมตรงนี้นะครับ จะเขียนเล็กๆเอาไว้นะครับ ของผมก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ของเวอร์ชันหนึ่งนะครับ microbit เวอร์ชันหนึ่ง เฟิร์มแวร์สำหรับเวอร์ชันหนึ่ง ปึ๊บรอสักครู่นะครับ อ่าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว Show in folder โอเค นี่นะครับ ก็เป็นตัวเฟิร์มแวร์ที่เราทำการอัปเกรดนะครับ เสร็จแล้วเราทำการ Copy นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ มาที่ Drive F นะครับ เป็น Drive ของ microbit ที่เป็นโหมด Maintenance นะครับ แล้วก็วาง วาง วาง ผมใช้ Ctrl V แล้วกันครับ เดี๋ยวนะครับ เอ๊ะ Copy ติดไหมเอ่ย สักครู่นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V โอเค เอาเฟิร์มแวร์ลงเรียบกำลังเอาเฟิร์มแวร์ลงนะครับ เมื่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวหน้าจอมันก็ ตัด ทิ้งไปนะครับ แล้วก็มันจะเข้ามา สู่ไดรฟ์ปกตินะครับ ที่เป็น ไดรฟ์ microbit นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเช็คดูนะครับ ไฟล์ Detail Open with ปึ๊บ แล้วก็มาเช็คตัว Interface Version นะครับ อ่าตอนนี้เวอร์ชันของเราเป็นเวอร์ชันศูนย์สองสี่เก้า แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว โอเค เรากลับมาดู ใช้งาน ตัวเว็บของเรานะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็น number ห้าละกันนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เราทำการ connect ก่อน connect device นะครับ กด next แล้วมันก็แนะนำให้เลือกถ้ามาขึ้นมีสองอันก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ pop up อ่าก็เลือกอันแรกนะครับ แล้วก็ connect ปึ๊บ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ของเรา connect กับตัว microbit เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมของเรากดดาวน์โหลดปุ๊บ รอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการส่งจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่ microbit ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องอ่าไม่ต้องมาเป็นดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ส่งไปใน microbit อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมลองตัวหกนะครับ เลขหกกดดาวน์โหลดนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ